มันก็ต่ำกว่า ไฟนีสิเป็นสัญลักษณ์แท่นจิตวิญญาณของพวกเขาพร้อมสิจวดยังพวกเขา านอีหยังนี่ก็องอานจัดดอกไม้เลยค่ะมึงขึ้น่าบอกให้เบิร์ว่าเมื่อจัดดอกไม้งานสูงกูสัมผัสอีหยังได้บางอย่างคนขิ้งมาเป็นระยะระยะกูบอกไว้ล้วปามึงเมื่อต้องมึงสัม <ules> ผ oh. so ัสได้แมนบอาที Hoy ่บ้านเกกูเลยมึงหันไปบังอุ้ยสัมพัสมันเย็นจ่อย